รู้มั้ยใครเอ่ย กิ๊กสุวัจนีกับหนูน้อยแก้มยุ้ยเห็นภาพตอนโตแล้วอึ้งพระเอกโกอินเตอร์ค่ะ วันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเผลอแป๊บเดียวใครจะคิดว่าหนุ่มน้อยแก้มยุ้ยคนนี้ในภาพที่ได้ร่วมเฟรมกับนางร้ายตลอดกาลอย่างกิ๊กสุวัจนี โตขึ้นมาจะกลายเป็นพระเอกซุปตาระดับโกอินเตอร์ไบรท์วชิรวิชญ์ชีวอารีค่ะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ชวนให้รู้สึกใจฟูจริงๆสำหรับภาพถ่ายที่เผยให้เห็นมุมน่ารักน่ารักของคนบันเทิงต่างรุ่น แต่เคยมีโอกาสเจอกันโดยบังเอิญมาก่อน โดยกิ๊กสุวัจนีที่เป็นคนนำภาพนี้มาแชร์และได้พูดถึงพระเอกหนุ่มรุ่นน้องว่า มัมกิ๊กผู้กำหัวใจน้องไบรท์ก่อนใคร หลักฐานคามือนานกี่ปีแล้วเนี่ย ขอบคุณรูปจากเจบีค่ะ ขณะเดียวกันทางด้านไบรท์วชิรวิชญ์ในเวลานั้นซึ่งยังเด็กมาก ก็ได้ยอมรับว่าตนเองจำรายละเอียดของจุดเริ่มต้นภาพถ่ายแทบไม่ได้ค่ะ แต่ก็มีข้อมูลจากคุณแม่ ซึ่งท่านได้เล่าว่าวันนั้นเป็นวันที่กิ๊กสุวัจนีมาทำงานใกล้ๆบ้าน คุณแม่จึงได้อุ้มตนเองไปดูดาราและขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ งานนี้ก็ทำเอาทั้งแฟนคลับและแฟนละครต่างก็รู้สึกเซอร์ไพรส์และยิ้มแก้มปริไปตามๆกันที่ได้เห็นโมเมนต์หวานๆน่ารักน่ารักของสองซุปตาร์ที่ชื่นชอบค่ะ